สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงรินชาพาชิมนะครับ วันนี้ลุงรินอยู่ที่ตลาดชะอำนะครับ เป็นวันเสาร์ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ลุงรินจะมาชี้แหล่งนะครับนะชี้เป้าแหล่งที่เขาขายปลาโอนะครับหรือปลาทูน่านะครับเขาย่างกันนะเห็นนะย่างด้วยเตาถ่านเนี่ยนะครับ นะอย่างที่เห็นด้านหลังรินนะครับ เป็นปลาโอตัวใหญ่ๆนะครับนะพร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บ นะครับ อันนี้ครับ สำหรับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านหน้ากันครับอันนี้เขา มีปิ้งขายทุกวันนะครับ เป็นปลาโอตัวใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่มากเนี่ย บางตัวเขาก็จะห่อเป็นใบตองนะเพื่อให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นนะเนี่ยครับ อันนี้ก็กำลังได้ที่เลย 2-3 ตัว นะครับ ถ้าท่านมาดูที่ตลาดเนี่ยจะเห็นของจริงเลยจะรู้ว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับย่างด้วยเตาถ่านนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบ สมัยโบราณเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วชอบรับประทานปลา โดยเฉพาะปลาโอ หรือว่าปลาทูน่าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับนี่ร้านนี้นะครับ นี่ร้านคุณพี่อะไรนะ
เล่น
พี่ร้านพี่ยิ่งร้านคุณพี่ยิ่งนี่พี่ยิ่งนะครับ อันนี้แฟนพี่ยิ่งถ้ามาเจอสองท่านนี้นะครับนะขายปลาอยู่ทางตลาดในตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะมีนอกจากปลาโอ หรือปลาทูน่านี่นะครับ ก็จะมีพวกอันนี้เป็นปลาเค็ม
ปลาซาบะ
อันนี้เป็นปลาเค็มใช่ไหมปลาติลง
ปลาเข็มปลาซาบะก็มี
เรียก ปลาติลง อันนี้ก็จะแบบว่าเค็มไม่มากนะครับนะอันนี้เหมาะสำหรับ
ปลาดุกก็ยาก
ใครที่ชอบรับประทานปลาเค็ม อันนี้เป็นปลาดุกนะลักษณะคล้ายปลาดุกท้องนาเลยนะครับในตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาซาบะของอะไรนอร์เวย์
นอร์เวย์
นอร์เวย์นะครับ อันนี้เนื้อจะมันกว่าปลาซาบะทั่วไปนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ อย่างปลาโอนี่ตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ปลาโอตัวละ100
ตัวละ100 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมไปสั่งทานในร้านอาหารหรือซื้อไปทำเองนี่ก็โหไม่ได้หรอกครับ ราคานี้ แต่ว่านี่คือ เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อขายกันประจำใช่ไหมจากวัตถุดิบนำมาเรียกว่า สดๆใหม่ๆแทบทุกวันเลยนะครับนะ
ทุกวัน
ทุกวันเนี่ยเจ้าของร้านเขารับประกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มาซื้อปลาที่ร้านคุณพี่ยิ่งดีครับ ได้ปลาสดแน่นอนนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็
น้ำจิ้มก็
อั
รสเด็ด
นนี้เป็นคล้ายๆเป็นน้ำปลาพริกบีบมะนาวอะไรเงี้ยสูตรของ
ซีฟู้ดก็มี
ซึ่งกินกับปลาเนี่ยปลาโอนะครับนะสูตรพื้นบ้านเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้ลุงรินเคยรับประทานแล้วเคยกินแล้วนะครับนะยังไม่เหลือเหลือแต่ก้างนะครับ ถ้าก้างกินได้ก็คงกินไปแล้ว นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวที่ชะอำนี่ลองแวะดูนะครับนะเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านจริงๆนะครับนะการปิ้งปลาโอแบบโบราณโบราณด้วยเตาถ่านแบบนี้นะครับนะ ท่านที่ ชอบรับประทานปลานี่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนด้วยราคา100 บาทเนี่ยตัวใหญ่ๆนะตัวน่าจะเกินน้ำหนักเกินกิโลด้วยซ้ำไปนะครับ หรือราวๆ1 กิโลราวๆนี้นะครับตัวใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่มาเที่ยวชะอำนะครับอย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์นี้แวะมาที่ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำนะครับมาซื้อไปรับประทานที่บ้านที่คอนโดกันได้นะครับกันเรียกว่าถึงประมาณสักกี่โมงนะ11 โมง11 โมงนะ11 โมง มาคือมาเที่ยวที่ตลาดเช้าชะอำเนี่ยเจอทุกวันแน่นอนนะครับนะปลาแต่วันเสาร์อาทิตย์นี้จะเยอะนะครับปลาจะเยอะแล้วก็ตัวใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใครที่มาเที่ยวชะอำก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปที่ลุงรินทำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงรินชะอำพาชิมใน YouTube นะครับนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ